มาออกแล้ว ขณะนี้คุณภูผาเป็นตัวนำ แคปตันเป็นตัวที่สอง ดวงใจพี่ที่สามและเอที่สี่อาชันที่ห้า ถัดไปเป็นทีเขตคลิป ที่โค้งป้าก้าคุณภูผาเป็นตัวนำแคปตันที่สองดวงใจพี่ที่สามรักเอยที่สี่ ที่เขตคลิปที่ห้า ที่ป้ายแปด คุณภูผาเป็นตัวนำอยู่ ดวงใจพี่ที่สองแคปตันที่สาม รักเอยที่สี่บางแสนเริ่มแรงขึ้นมาถัดไปเป็นทีเขตคลิป ที่โค้งป้ายเจ็ด คุณภูผาเป็นตัวนำอยู่แคปตัน เป็นตัวที่สอง ที่เขตคลิปที่สาม ที่ป้ายหกจะออกทางตรงคุณภูผายังเป็นตัวนำอยู่ แคปตันเป็นตัวที่สอง คิดอลันที่สาม ถัดไปเป็นพลาพลา ขณะนี้คุณภูผาเป็นตัวนำ คิดอลันเป็นตัวที่สอง ลาเคที่สาม ถัดไปเป็นหนุ่มโคราช